สวัสดีครับ
นี่บรรยากาศเมื่อวานได้ข่าวทั้งสองท่านชื่นมื่น
ก็ happy
ดูบรรยากาศเมื่อวานแล้วเนี่ย
คนถือไม้เว้นระยะนิดนึงนะครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเองหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ที่ได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นตามที่หลายๆคนคาดคิด
อืม
นะครับแล้วก็ท่านก็ยัง พูดคุยเรื่องการทำงานทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรตามที่เป็นข่าวนะครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยมีทรายหรือมี อะไรที่บ่งชี้ไหมคะว่าจะมีการเลือกตั้งภายในไม่นานนี้อะไรเงี้ยหลังจากร่างรัฐธรรมนูญผ่านความเห็นชอบไป
ผมคิดว่าทรายที่สำคัญก็คือปัญหาประเทศยังมีอีกเยอะนะครับเลือกตั้งจะเป็นเมื่อไหร่หรือจะยุบสภาหรือจะไงก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องตัดสินใจแต่ว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีผมคิดว่าปัญหาสำคัญที่สุดตอนนี้คือแก้ปัญหาประเทศก่อนนะครับเรื่องการเมืองเดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็จะรู้เองว่ามันจะเลือกเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าหาก
ท่านนายกไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรใช่ไหมคะท่าน
ไม่ได้ส่งสัญญาณท่านก็ยังยืนยันว่า ขอให้ทุกฝ่ายตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้เต็มที่นะครับเพราะว่าถ้านับกันจริงๆก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นถึงจะครบวาระของสภาชุดนี้ก็คือ
ค่ะ
23 มีนาคม 2566 นะครับ
ท่านในฐานะหัวหน้าพรรคได้มองบรรยากาศการเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะมีม็อบข้างนอกแล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในรัฐบาลเนี่ยค่ะ
นายก
ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทุกๆรัฐบาลก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับบางครั้งพอเป็น รัฐบาลเสียงข้างมากที่มีเสียงมากเยอะๆนะครับก็จะเกิดปัญหาภายในพรรคร่วมกันเองบางครั้งในช่วงสถานการณ์ที่เจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดอย่างนี้บวกกับมีม็อบต่างๆที่มีแนวคิดแตกต่างกันไปกับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นแต่ละห้วงเวลาที่แต่ละรัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาซึ่งต้องเรียนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แล้วก็ไม่ได้หนักหนาสากรรจ์ไปกว่ารัฐบาลอื่นๆนะครับแต่ก็ต้องขอชมท่านนายกเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับเพราะว่าท่านก็กำลังแก้ไขสถานการณ์เรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกๆกระทรวงในขณะนี้นะครับเพราะว่าปัญหาของประเทศไม่ได้มีแค่เรื่องม็อบอย่างเดียวนะครับหรือเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับปัญหาปากท้องปัญหาเรื่องน้ำท่วม ปัญหาเรื่องภัยแล้งและอีกหลายๆอย่างนั้นล้วนประดังประเดเข้ามานะครับก็เป็นหน้าที่ที่รัฐมนตรีทุกๆคนในคณะร่วมในคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยจะต้องเร่งทำงานนะครับ
ค่ะ ท่านคะตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่ว่างลง2ตำแหน่งคิดว่ามันจะกระทบไหมคะหรือกด ที่จะต้องมีการปรับครม.ให้เต็มรูปแบบ
ผมคิดว่าอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราจะต้องมานั่งคิด เป็นหน้าที่ที่ท่านนายกคงจะต้องพิจารณามากกว่านะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ท่านเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าถึงเวลาท่านจะเป็นผู้ที่เสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีหรือไม่เสนอนะครับทูลเกล้าเสนอรายชื่อไปเพื่อให้ ในหลวงท่านทรงลงพระปรมาภิไธยแต่ในขณะนี้ผมคิดว่าก็ในเมื่อเรามีกันอยู่เท่าไหร่ก็ทำงานเท่าที่มีนะครับ
แต่เรื่องนี้นายกก็ยังไม่มีการแจ้งกับพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหมคะว่าจะมีการปรับครม.ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มีการพูดถึงครับยังไม่ได้มีการพูดถึงแล้วก็ถ้าหากมีก็เป็นในสัดส่วนของ พรรคพลังประชารัฐนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องถ้ามีจริงๆคงต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ค่ะแล้วผม
ได้ยินชัดไหม แต่ใส่ไปอย่างนี้จะซิปไม่ได้เลยนะจะซิปนี่
ต้องรีบปิดลำโพงเลยนะ
มันต้องแบบเนียน
ขอบคุณครับ
ตายแล้ว